ความเร็วไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่มีอยู่แล้วนะครับแต่ความเฉียบคมนั้นถือว่ายังมีอยู่ครับ ก็ต้องระวังครับผู้เล่นของเทโร นี่ครับให้ไม่อีกทีครับ
พอทำประตูได้เนี่ยความมั่นใจก็น่าจะมากขึ้นแล้วครับ
คือเซนเตอร์ของลำพูนนั้นสราวุธแป้นแล้วก็เพชรโบลาเทนั้นช้าทั้งคู่ด้วยนะครับ ดิโรซิมา ตอกส้นให้กับทาง LUCCA เลยครับ LUCCA ไปทำฟาวล์
เฉลิมศักดิ์อัดขีนี่ตัดบอลได้ สิบสาม ครั้งนะครับนับตั้งแต่เริ่มเลขสองมานี่มากที่สุดแล้วครับ
รังสรรค์ช้าไปแล้วครับ ตัดคืนกลับมาได้ครับหลุยส์อันโตนิโอแล้ววางยาวมา ให้มาตรงกลางแล้วหลุดเลยครับทางซ้ายได้ยิงลูกนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โห แม่เด็ดขาดจริงๆครับ LUCCA ถ้า
เอาละครับ
ถ้าจะเป็นโอกาสครั้งแรกของเขาด้วยนะครับวันนี้
ครับ เอาละครับเกมสนุกแล้วครับลำพูน
ลำพูนครับได้ประตูตีไข่แตก นี่ครับเสียหายเหมือนกันครับเทโรครับ ให้ลำพูน ยิงมาหนึ่งประตูและเป็นประตูที่เรียกความมั่นใจได้ด้วยครับนี่ครับลุยขึ้นมาครับ LUCCA แล้วโยนให้กับมองมองแล้ววินจับบอลไม่อยู่ครับ ยังไม่ออกครับ ครึ่งแรกอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และยิ่งเสียประตูตีเสมอให้กับลำพูนนี่ทำให้ทุกอย่างมันดูรวนไปเลยครับ
ครึ่งหลังลงมานี่ คนละทีมนะครับลำพูน ประตูสำคัญของ LUCCA ด้วยแหละครับในช่วง
มองมองแล้ววินอีกแล้วครับทางซ้ายตัดเข้าในรอเพื่อนอยู่ ให้มาตรงกลาง LUCCA สันติภาพโยกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ยังไปติดขาครับโอ้โห